มาก็สวัสดีทุกคนเลยผมตอนนี้ก็คำเปิดครับ MrAotKung นะผมตอนนี้ก็กลับมาเกม Overwatch นะครับตามคำขอครับผมนะผมก็จะมาลง rank ตามที่บอกกันเอาไว้ผมนะซึ่ง rank ที่ผมอยู่ตอนนี้ครับก็คือ Diamond นะผมนะโอเคจะเป็นไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับโอเคมานะครับก็ในด่านนี้ครับก็จะเป็นด่านดัน payload นะครับเราต้องดัน payload ให้สาม point นะผมนะเพื่อจะได้รับการชัยชนะนะผมนะโอเคแล้วตัวที่ผมเล่นก็จะเป็น D.Va นะเพราะว่าผม main D.Va เองนะผมนะ main หลายตัวที่ป่าเลยตูโอ้โหเปิดมานี่จังเลตตายไม่อย่างโลเลยโอเคเอ่ออุ้ยเกนจิรถไม่สนครับสนแต่คน
Two seconds to a hook.
โอ้โหเขาพูดอะไรกูไม่รู้เรื่องนะครับฟังก็ทางคิดไม่ออกทำไมมันดันยากอย่างนี้วะเนี่ยเก็บลิงก่อนครับเพราะว่ามันมาหล่อยฮิว support แล้วนะผมนะนะเดี๋ยวข้างบนก่อนดีกว่าได้ไหมเนี่ยผมไม่ได้ครับลิงมาบังก่อนไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ดันได้แล้วนี่มาล้างแค้นมันบังเมื่อกี้
Listen low.
ปล่อยเลยครับไม่โดนสักตัวครับ <laughs> จังหวะนี้ลิงบ้าคลั่งลิงบ้าคลั่งโหเรียบร้อยครับดันได้แบบชิวๆเลยทีมดีก็จะดันแบบนี้แหละไม่แปลกเอาลืมดันแต่รู้สึกว่าทีมวันนี้จะ main payload กันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Okay, lower left ready. And Azari coming down.
นั่นแหละเอามันเอามันเอามันทุกคนผมขอออกทีมแชทดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะรำคาญเอานะว่าเสียงฝรั่งพูดแทรกผมไม่มีใครดันอีกแล้วโอ้โหผมเป็นแท้งเนี่ยผมต้องมาดัน payload ชิบหาย นั่นแหละ ขอหลายๆตัวนะ โหไปได้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเกนจิปัดอันตีได้โอ้ my god อึ้งแป๊บ ทีมแบบนี้ก็เหมือนกันอีกแล้วโอ้ย โอ้โหทีม เราต้องกลับก่อน เดี๋ยวแม่งเราจะแตกกันสี่กันฟรีนะครับ ไม่ไหวครับไม่ยอมกลับบ้านมาผมไม่น่าไปเปิดให้เขาเลย รู้สึกว่าจะอยู่ขวาบนกันนะเนี่ย ลิง ยี่ ช่วยด้วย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 โอ้ยรอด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  นิวคุยใครวะเนี่ย โอ้อันติเกนจิเกนจิใจเย็นนะ เกนจิ พี่แพ้เพื่อนเราไม่ได้ ตายครับโอ้โห ไม่เป็นไรเราจะใหม่ได้ แทงมันหายเดี๋ยวแล้วเนี่ยผมไม่ได้ยินแทงกันมาเลยเนี่ยแทงมันหายไปหมดเลย โอ้โหแทงอยู่แนวหลัง รำคาญลิงเว้ย ชิบหายละ ได้เปล่าวะเนี่ยโอ้ปล่อยผิดว่ะ เอายังได้พอสิ <laughs> เลยว่ามันอยู่ข้างบน ติดแท็บเลยดีว่าแท็บอยู่ข้างล่าง ไม่ติดอีก ไม่ไหวแล้ว
Suiting up. I'm back in the fight. Fully operational.
ชิบหายแล้ว เวลาจะหมดแล้วอะ ตอนนี้ทีมเราไม่อ๋อมีนามีอันติ มันจะบู๊ไปได้ปะเนี่ย ผมเกลียดโอริซ่ามากเลยโลกมันเนี่ยโลลิงด้วย บังครับบังบังให้แม็กคีหน่อย <laughs> ตัวตัวเข้าแรกให้แม็กคียิงได้ ไม่ไหวแล้วรำคาญแกมาก เลยพยายามเล็งหัวมันเอาไว้นะครับมันจะได้ยิงได้นะครับ
Nerf this. Suiting up.
น่าจะเสีย point แล้วครับไม่ได้หรอก ไม่เป็นไรครับยังเหลือฝั่งกันนะครับ โอ้โห ถ้าเรากันดีมันก็แบบมันก็จะดันไม่ได้ ต้องดูก่อนว่าทีมมันจะเลือกตัวอะไรมา ปวดหัวเลย โอเคผมก็เล่นดีว่าเหมือนเดิมนะฝ่ายแท็กเอ้ยฝ่าย defense นะครับ โอเคมา ไม่รู้ว่าทีมมันจะกันได้เปล่าวะเนี่ยถ้ากันไม่ได้จบเลยเนี่ย แพ้เลย โห อุ๊ยชิบหายแล้วผมไม่น่าเข้ามาเลยว่ะ โอ้ย
I thought you were going to be a challenge. I'm gonna shoot you down. Time to raise my A P M.
โอ้ยไม่ได้ดูหลังที่ผายหลังแตกหมดเลย ถ้าผมดูหลังหน้ามันก็จะไม่มีใครดู
Routing power to forward barrier. Nerf this. Nerf this.
คลิปและ
All systems up. I'm now shoot you down. Routing power, get through this. Time to I'm gonna have to shoot you down.
โอ้ my god แย่แล้วแย่แล้ว
Defense matrix activated. Nerf this. All systems
อู้ ได้เลย
Boosters engaged. Fully operational.
เอาผมนึกว่ามันจะอ้อมตรงนี้ โหทีมเราก็กันได้ดีเลยทีเดียวเนี่ย เอามาเอาริปเปอร์มาละ ริปเปอร์เซนเอามาฆ่ากูแน่เลย ฆ่าลิงเราเนี่ยแหละ
Routing power to forward shield. Time to raise my A P M. Nerf this. Not one. Routing power to forward shield.
แย่ละ
Oh, no fair.
เสีย point นี้แน่เลยอ่ะ โอ้โห เสียแล้วตัวเดียวไงก็ไม่ไหว
The payload has reached the checkpoint.
พวกมันแบบชอบมาลอยหลังตลอดเลยผมดูหลังไม่ได้ผมต้องดูหน้าก่อน โอ้โหกู เก็บสีเลยวะ
Boosters engaged. 어, 짜증나.
เดี๋ยวนะทีมเราเปิดอันตีเหรอ เอ้า what the ปล่อยอะไรไปวะนั่น
Nerf this.
มันต้องปล่อยแบบนี้ เข้าใจไหม
M V P D.Va. No. I'm on fire. How? Time to raise my A P M. I'm here.
ว่า
Weapons optimized.
ผมว่า เมอร์ซี่มันน่าจะมี ulti เกนจิมันแล้วก็เซน เทเซอร์ก็น่าจะมีพอบอมแล้ว
I'm gonna shoot you down. Get through this.
โอ้ย นั่นไงกูว่าแล้วพอแปลกกูเลยนะโอ้โห สู้ริปเปอร์ไม่ได้เนี่ย ยิ้มหายแล้วเมอร์ซี่โดนริปเปอร์หลอยแน่เลยครับ โอ้
D.Va re-engaging.
Sixty seconds remaining.
รำคาญตัวนี้ที่สุด นี่ก็งิวจังเลย
Get through this. I need healing. I'm gonna have to shoot you down. Defense matrix activated.
Thirty seconds remaining.
Time to raise my A P M. A P M 좀 올려볼까? Defense matrix activated. Routing power forward.
Ten seconds remaining.
Boosters engaged. All systems check out.
ชิบหายละ
Defense matrix activated. Bailing out.
ทำไมต้องเป็นช่วงเวลาตอนท้ายเราเสียตลอด โอ้โหมึงโดนแน่อ้าวไม่โดน ที่หายแล้วจะได้ไหมครับเนี่ยได้นะ โหไม่คีเก็บสองได้เถอะนะกราบละจ้ะ นั่นแหละลิงไปหลอยวินโดว์ทำถูกต้อง ไม่ต้องโฟกัสริปเปอร์นะผมว่า โอเค สวยงามครับชนะแล้วนะ โอเค ยังไงสำหรับการลงแรงพันแรกวันนี้ก็หัวอุ่นเบาๆนะผมนะก็ไม่รู้เหมือนกัน โหคนนี้ทีมใครวะอ๋อทีมมันนะครับเอ้ยทีมเราทีมเรา นั่นแหละครับ ตัดได้โคตรสวยมากเลยจริงๆน่าจะรู้จังหวะ โอเคโหวตเมอร์ซี่ดีกว่าถ้าไม่มีใครโหวตกูเลยนะครับ โอเคนะครับยังไงสำหรับ การลงแรงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราจะเปิดขอตัวลาในการเปิดกล่อง โอเคเราจะเปิดกล่อง ให้ภาพไม่โหลดโอเค เปิดกล่องโอ้โหได้ม่วงก็เกลือสิอุ้ยได้จังแรด เฮ้ยเยี่ยมเลย โอ้โห โอเคนะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้กันนะไปด้วยโอเคคลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบาย
เข้าใจก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่า